วันนี้เราก็จะมาสาธิตการพ่นสีนะครับ เพื่อจะให้ได้เม็ดสีละเอียดเม็ดเล็กและสม่ำเสมอครับ ต้องพ่นยังไงนะครับ ซึ่ง Able Body and Paint ของเราทั้ง แปด สาขา เลือกใช้สีสูตรน้ำ โคแม็กโปร นะครับ ขั้นตอนการพ่นของ โคแม็กโปร นะครับ วันนี้อาจารย์ธรจะเป็นผู้มาสาธิตในการพ่นนะครับ ขั้นตอนการพ่นสีของ โคแม็กโปร นะครับ ก็จะพ่นต่อเนื่องเลยครับ ไม่ต้องพักเที่ยว เราจะพ่นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เที่ยวนะครับ พ่นสีแบบเปียกๆ แล้วค่อยมาโปรยปิดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีน้ำของ โคแม็กโปร นะครับ ลมที่ใช้นะครับ เราจะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด บาร์นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้คือเปียกนะครับ พ่นเปียกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปเราจะโปรยเลยนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เปียกไปแล้วหนึ่งเที่ยว อันนี้คือโปรยครึ่งเที่ยวนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เที่ยว ที่บอกว่าเป็นวิธีการพ่นของสีน้ำโครแม็กโปรโดยเฉพาะนะครับ บางสีอาจจะพ่น ไปหนึ่งเที่ยว รอให้แห้ง ค่อยพ่นสีต่อนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ส่วนโครแม็กโปรไม่ต้องรอให้สีแห้งนะครับ สามารถพ่นทับต่อได้เลยครับ อ่า อันนี้คือเราพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ มาดูครับเม็ดสีนะครับ ก็จะค่อนข้างจะเป็นเม็ดเล็กละเอียด แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป เราก็จะรอสีให้แห้งก่อน ค่อยมาเคลือบแลกเกอร์นะครับ วันนี้เราสาธิตแลกเกอร์ หนึ่งพันสองร้อย เอส ของ โครแม็กโปร นะครับ เราก็จะใช้ลมอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า บาร์ครับ ไม่เกินนี้ครับ ส่วน หนึ่งพันสองร้อย เอส นะครับ เราก็จะเคลือบทับหน้าอยู่สองเที่ยวนะครับ อันนี้คือเที่ยวแรกนะครับ เคลือบไปแล้ว เราก็รอไว้สักประมาณสัก สามถึงห้า นาทีไม่เกินนี้ครับ เราจะลงสีในรอบที่สองนะครับ รอบที่สองเราก็จะ อย่างนี้ครับ รอบแรกอ่ะ เราค่อนข้างที่จะยังไม่อัดใช่ไหมครับช่าง เป็นการโปรยก่อนนะครับ รอบที่สองความเงาก็จะฉ่ำขึ้นมา ช่างเขาก็จะอัดแลกเกอร์ลงเข้าไปในชิ้นงานได้เต็มที่ครับ คลิปต่อไปนะครับ อยากให้เสือแสงทีมงานเงาตาแตก ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ กับงานซ่อมสีตัวถัง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ